เหยื่อครับ นี่ปลาเหยื่อ ปลาสายนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงที่แล้วนะครับ ครับ เชื้อปลาเต็มเลย นะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงที่แล้วนะครับ ครับ เชื้อปลาเต็มเลย นะครับ เหยื่อครับ นี่ปลาเหยื่อ ปลาสายนะครับ
สุดยอด
ยืนหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อยเฮ้ยโอ้ย
โอ้ย แฟนสยาม เฮ้ยรถไฟหลวงพี่ดิ
อุ้ย ติดสายเฮียเข้ามาด้วยน่ะ เอาแคปภาพหน่อยแคปภาพหน่อยแคปภาพดูหน่อย
แฟดแฟดแฟด
ปั๊บ
เก๋ามากนะมึง
นี่เสร็จกูใช่ไหม
เด็ดกู
อุ้ยโดนผมก็โดน
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยวาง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 ปั่นตัวนี้ต่อ เก่าไหม เก่าไหม
ร้อย คันนี้ก็ action ดีแล้วเนี่ย
เอาเฮียเขาละเขาเฮียเขามาน่ะ โอ้ยเบิ้ลสอง
อ้าว เปิดอีกแล้ว เปิดอีกแล้วครับท่าน
แจ๋ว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 
สนุกสนุกสนุก
มาช่วยกันปลดช่วยกันปลด
เอามันเอามัน
กับข้าวกับข้าวกับข้าวครับกับข้าว มาลุงโชว์ขึ้นมาโชว์ <laughs> ไต่แสง
โอ้โหคัน
โอ้ยลอยเลยอ่ะ
โอ้ยจะได้ เก๋าแล้วเก๋าแล้วเก๋าจริงเลย
แจ๋ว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  ได้ไหมอ่ะ
โอเคครับ
ทำอะไรกินเนี่ยต้มยำ นี่ตัวใหญ่ด้วย
สวยมาก
เก๋าจ้าเก๋าพันอีกแล้ว ดูลุงก็จะปล่อยปลาอีกแล้วครับ
กระท่อม ในกระท่อมเริ่มทำงานแล้ว
เฮ้ย โดนแล้ว ดีมันหลุดขึ้นมาพอดี
มันจะมีกระชังเราไปใส่กระชังแล้ว
ใช่
โอ้อร่อยเนี่ย
ไม่ใช่อร่อยแล้วให้มันโตกว่านี้
ถ้าอย่างนี้เขาจะเป็นลูกปลาเขาซื้อกันนะตัวละ100 กว่าบาทเนี่ย
อ๋อ
ครับ ไปเลี้ยงอีก3 เดือน3 เดือนก็สบายแล้ว ช่วงรอเรือครับตกปลารอเรือ ปลากับข้าวครับ ปลากับข้าว
นี่
<laughs> โอ้ย มีใครมารับเลย